3 วิธีง่ายๆ ช่วยฟื้นฟูไตอย่างรวดเร็วภายใน 1 เดือน คนที่เขาจะดีขึ้นเนี่ยเขามีเคล็ดลับข้อที่ 1 ก็คือเขาเกิดจากตัวของเขาเอง เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ ที่มันเกิดจากหัวใจของตัวเองไม่มีใครมาสั่ง ดูแล้วชอบแล้วใช่แล้วเชื่อแล้วทำตาม เขาก็ดีขึ้นได้ เคล็ดลับข้อที่ 2 เกิดจากแรงสนับสนุนของคนรอบข้าง คุณก็จะดีขึ้นเร็วภายในไม่ถึง 1 เดือน ข้อที่ 3 ก็คือเกิดจากแหล่งความรู้คู่กับการรักษาการแพทย์ที่ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จากแหล่งความรู้ที่น่าเชื่อถือ ไม่ต้องเชื่ออาจารย์ก็ได้ คุณก็ไปหามาว่าแหล่งความรู้ที่คุณเชื่อถือคืออะไร แหล่งความรู้ที่คุณเชื่อถือมันต้องสอดคล้องกับการรักษาของแพทย์ในโรงพยาบาล